สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูมดอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะวันนี้ครูมดมีเพลงมาให้เด็กๆฟังและทำท่าประกอบกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วทำตามเลยค่ะ Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday and Saturday คราวนี้เราร้องเป็นเพลงและทำท่าด้วยนะคะ Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday and Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday and Saturday เดี๋ยวเป็นนี้คะร้องได้ไหมคะฝึกร้องบ่อยๆนะคะได้เด็กๆจะทำได้นะคะ คะวันนี้ครูมดจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปท่องตามครูมดเลยนะคะไปกันเลยค่ะ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน Seven day of week วันที่หนึ่ง วันอาทิตย์ Sunday วันที่สองวันจันทร์ Monday วันที่สามวันอังคาร Tuesday วันที่สี่ วันพุธ Wednesday วันที่ห้า วันพฤหัสบดี Thursday วันที่หก วันศุกร์ Friday วันที่เจ็ด วันเสาร์ Saturday เด็กๆคะเด็กๆจำได้ไหมคะเด็กๆหัดท่องบ่อยๆนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเด็กๆ มาทำแบบฝึกหัดพร้อมครูมดนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กมาเขียนตัว G พิมพ์ใหญ่กับตัว G พิมพ์เล็กพร้อมกันนะคะ ตัว G พิมพ์ใหญ่ค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นโค้งลงมาถึงเส้นบรรทัดนะคะ แล้วลากเส้นแนวนอนตรงกลาง แล้วลากเส้นตรงลงมาถึงเส้นบรรทัดข้างล่างค่ะ จะได้ตัว G พิมพ์ใหญ่ค่ะ เด็กๆมาดู G พิมพ์เล็กนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นโค้งลงมาถึงเส้นบรรทัดข้างล่างนะคะ แล้วลากเส้นตรงลงมาให้เลยเส้นบรรทัดข้างล่างเลยค่ะ แล้วก็ลากเส้นโค้งไปทางซ้ายนิดนึงค่ะ จะได้ตัว G พิมพ์เล็กค่ะ มาเขียนตัว H พิมพ์ใหญ่กับ H พิมพ์เล็กกันนะคะ ตัว H พิมพ์ใหญ่ค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นตรงลงมาถึงบรรทัดข้างล่างสองเส้นนะคะ แล้วลากเส้นแนวนอนตรงกลางเลยค่ะ เด็กๆก็จะได้ H พิมพ์ใหญ่ค่ะ เด็กๆมาดูตัว H พิมพ์เล็กกันนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตรงลงมาถึงเส้นบรรทัดข้างล่างเลยค่ะ แล้วลากเส้นโค้งลงมา ถึงเส้นบรรทัดข้างล่างเลยค่ะ เด็กๆก็จะได้ตัว H พิมพ์เล็กนะคะ
เด็กๆ คะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ หัดอ่านหัดเขียนทบทวนบ่อยๆนะคะ อยู่บ้านดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you.